ทริปนี้เราไปเที่ยว Harbin แล้วต่อขึ้นไปยังเมือง Mohe ไปเที่ยวที่หมู่บ้าน Beijicun หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ติดชายแดนรัสเซีย เดินเที่ยวในเมือง Harbin มีกิจกรรมมากมาย ไปดูกวางเรนเดียร์ ไปเล่นหิมะ ไปเที่ยวหมู่บ้าน Santa คลอส เล่นสกี เล่นสาดน้ำร้อน ไปชมโค้งแรกของแม่น้ำหลงเจียง
อ่าอันนี้หน้าโรงแรม ยามเช้า <laughs> ควันออกอะ <laughs> ควันออกปาก
บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ต้นไม้แห้ง ไม่เหลือใบเลย หิมะก็ละลายไปหมดแล้วในเมือง
เริ่มจากไปสำรวจถนนจงหยางก่อนเลย
อ้าวตอนนี้อยู่จงหยาง street แล้วนะจ๊ะ ร้านค้าเต็มเลย น้ำ น้ำผลไม้ปั่น นั่นนะหิมะกองอยู่นั่นน่ะ อ่าดูน้อง snowman ในตู้ไปก่อนนะ <laughs> จงหยาง street
อ๋อใช่ใช่ร้านไอติมใช่
อะไรได้ติมเหรอ
เข้าไปกินกัน
คนสวยอุ้ยเนี่ยเขากำลังต่อเติมกันอยู่
ตรงโน้นจะ หิมะเต็มเลย แต่ที่นี่หิมะเขาเพิ่งละลายไป
ร้านขนมก็น่ากิน
วันก่อนนายกอุ๊งอิ๊งก็เพิ่งมางานในนี่ไงอะไรออฟไอ เล่น
ตอนสายๆถนนก็คึกคักอยู่นะ อันนี้เดือนมีนา
มานี่เรามีว่า
หิมะไม่มีแล้ว
ร้านอาหารเหรอ
เขาบอกว่า เป็นร้านอาหารอยู่ข้างใต้นี้ น่าสนใจไหม แล้วทางนู้นน่ะ ตรงนี้แหละที่ว่ามีร้านอาหารอยู่ใต้ดินเยอะๆเดี๋ยวเย็นนี้เราค่อยมาพึ่งนี้นะ
เออนี่แหละนี่ไงนี่ไงร้านเต็มเลย ร้านเต็มแล้ว
วันนี้เราไปร้าน วันนี้เราไปภัตตาคาร เอ่อ เขาบอกว่าเป็นอาหารต้นตำรับก่อน อาหารท้องถิ่น
อะไรเดียว
ตรงนี้เป็น ห้างสรรพสินค้า เออฝั่งนี้ก็ใช่ โอ้โห เหมือนปราสาทเจ้าหญิงเลย อันนี้คือจงหยาง shopping mall ฝั่งนี้ก็คือยูโรพลาซ่า อ่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มี เค เอฟ ซี นะทุกคนเนี่ยร้านอาหารท้องถิ่นก็มี ไอติม พนักงานทำความสะอาดคือทำงานตลอด ตึกนี้ก็สวยดีเนาะ แล้วมีร้านไอติมอีกแล้วอ่ะ ที่เราเดินผ่านมาคือมีร้านไอติมหลายร้านมาก ร้านอะไรเนี่ย คนต่อแถวยาวมาก เป็นร้านหม้อไฟ แล้วข้างในเขาจะแต่งร้านแบบ สวยเออ
สวยงามเออคนก็เลยไปถ่ายรูปอ่าอ่า
นั่นน่ะเห็นไหมที่ที่มีดอกไม้อ่ะ เออ นี่นะ เข้าไปในตึกนี้ เราจะต้อง ขึ้นบันไดมา เกือบหาไม่เจอเลย นี่ ขึ้นบันไดเลื่อนมา ใช่ มันเป็นร้านเก่าแก่ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ อ่ะ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะ
เมนูแนะนำของที่นี่หมู
นี่นะ มันไม่ได้มีไอติมข้างในหรอ เฮ้ย นี่ไง มันเป็นเป็นนี่ไง ก็เป็นไอติมทอดไง เขียวแล้วจ้า
หลังอาหารก็ไปเดินเล่นกันต่อ
ก็จะมีแต่ต้นไม้โกนๆนะจ๊ะตอนนี้ ดูสิ เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งล่ะ ก็อุณหภูมิมันติดลบเนาะ จริงๆตอนนี้อุณหภูมิมันก็ติดลบอะนะ มันก็มี น้ำที่นิ่งๆก็กลายเป็นน้ำแข็งไป บรรยากาศในสวนสาธารณะ เจ้าหลิน
คนพิการไปแล้ว
อ้าว เด็กๆบอกว่าน่าจะออกเสียงว่าเจ้าหลินมากกว่า จากสวนเจ้าหลินนะ เมื่อกี้มานิดนึง สี่ร้อยเมตร ถึงแม่น้ำละ นู่นแม่น้ำอยู่ตรงนี้ ใครเอาน้องแพนด้ามาแขวนไว้ โอ้แม่น้ำ อุ้ยยังมีนะ มี มี มีน้ำแข็งลอยอยู่บนผิวน้ำ ลมเย็นมาก หนาวมาก อ๋อ ฝั่งนู้นก็คือ Sun Island
สูงหัว
ผิวน้ำก็คือเป็นน้ำแข็ง
ถ้าสักเดือนหนึ่งก็คือจะเดินได้นะตอนนี้เดินไม่ได้แล้ว
น้ำแข็งหมดเลย อืม cable car อยู่นู่น
ตอนนี้เขาไม่ให้ลงไปแล้วนะ ถ้าช่วงก่อนหน้านี้ก็คือลงไปเดินเล่นในแม่น้ำได้เลย
เรือก็จอดนิ่งไป วิ่งไม่ได้ Memorial
นั่งแท็กซี่ไปฝั่งซันไอแลนด์
อันนี้ก็คืออะไรนะ Sun Island Scenic Area ห้าสิบบาท
พอมาถึงปรากฏว่าสวนปิดจ้า เศร้ามากเลย
ปิด
นี่นี่นี่ถ้าว่าโดนตัวนี้นี่ติดดีนะ
สวน Sun Island ปิด เดี๋ยวเราจะมาดู
Harbin โพลาแลนด์
ฮาบิน
แต่เราไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่ามันบ่ายมากแล้ว นั่งแท็กซี่กลับมาที่โบสถ์เซนต์โซเฟีย
มันคืออะไรอะลานให้อาหารนกพิราบ แล้วมันไม่เห็นออกมาเลย แล้วมันอ้วนกันมากเลยอะ
มันก็ออกได้
หนาวใช่ไหม
หลบหนาวเข้าห้างก่อนนะ
ร้านขนมในห้างแมนฮัตตันคือเมื่อกี้เราชิมแล้วนะขนมอร่อยแล้วที่สำคัญคือ
ดู ดูมันนี่
นี่ วิวนี้เลยอ่ะ
อนุอาแกน
นั่งชมวิวตรงนี้ได้
แล้วเมืองเนี้ย Harbin
เดินกลับโรงแรม
สะพานลอยชมวิวในตัว แสงกำลังจะหมดพอดียามเย็น แต่ทางโน้นก็คือเดี๋ยวเข้าจงหยางอะไป เราจะลงไปชั้นใต้ดินดูกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ดูสิร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ตามป้ายเลยนะ ลงไปกัน
ข้างล่างนี้มีร้านอาหารเยอะมากจริงๆ แล้วก็น่ากินทั้งนั้น แต่เรามาจบที่ปิ้งย่างเสียบไม้
อ้าว พอกลางคืนก็เปิดไฟ แสงสีสันสวยงาม
คนเยอะกว่าตอนกลางวันอีก
หืม แสงไฟ แสงสีสมกับเป็นย่านช้อปปิ้งจริงๆ ถนนจงหยาง
วันที่สองแล้วนะ เช้านี้เรานั่งแท็กซี่ไปสนามบินเพื่อที่จะบินไปโม่เหอ
สนามบินโม่เหอ อาคารสวยๆอ่ะ มาถึงแล้วโม่เหอ ดูหิมะกองท่วมมากเลย หนาวปะ
เราเหมารถไว้สามวัน ให้เขามารับส่งสนามบินด้วยแล้วก็พาเที่ยวด้วย
สนามบินสวยดีนะ
เดือนมีนาที่ Harbin ไม่มีหิมะแล้ว แต่ที่นี่หิมะยังกองท่วมอยู่เลย ผ่านตัวเมืองโม่เหอแล้ว
จะได้แบบ
ได้ บ้านแถวนี้ทำไมสีสันสวยงามขนาดนี้เนี่ย
ไปเลย
อาคารที่เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากรัสเซีย ระหว่างทางเราแวะที่ฟาร์ม
ไปแล้วจ้า
กวางเรนเดียร์กันก่อน
ไปแล้วจ้า นี่คือเขาเลี้ยงกวาง หืม กลิ่น กลิ่นกวาง เลย กวางเป็นฝูงเลย นี่เลย
ถึงเนื้อถึงตัวว่ะ
ไว้อยู่ตรงนี้เลยสิสูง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 
ถ่ายเลยถ่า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 ย
เลยอ่ะ
มาใหญ่แล้ว มาเยอะเลย
ตัวมากเลยอ่ะทำปะเนี่ย
เฮ้ยฉันทำไมอ่ะ
อืม
มันเป็น
อันนี้เขาขายตะกร้าละสิบหยวนอืมสิบหยวนก็
มันชอบมากเลยอ่ะมาแล้วนุ่นวิ่งวิ่งมานุ่นวิ่งมานุ่น
สี่สิบกว่าบาท อ่ะมาแล้ว
ตั้งใจวิ่งมาเลย
มาก็อืม
นี่มันลุมแย่งกิน
กวางกวางกวางผัดเผ็ด
ช่วยคุณขวาด้วย
ผู้ผาโดนลุม ผู้ผาโดนลุมแล้ว
ว่าไงคะ ว่าไง หมดแล้วนู่นอาหารไปทางนู้นแล้วลูก อันนี้อยู่ใกล้ๆเนี่ย อืมจะเอจะเอ
ปูเข้ามาแล้ว อ่าอาแต่เข้ามายัง ที่เขาเขาขาย
พออาหารหมดโลกก็สงบอีกครั้ง
นิดนิดเงิน
เอาหนีแล้ว
ไม่ชอบเธอ
ออกจากฟาร์มกวางมุ่งตรงไปหมู่บ้านแล้ว
ผ่าน
ถนนร้องเพลง
เออมันมีเสียงจริงๆด้วย ทีนี้
ซีคิวตี้อะไรวะ
เราจะต้องไปจ่ายค่าผ่าน แดนมันคล้ายๆตม ตอนเยอะมากเมื่อกี้
ต้องไปแจ้งตำรวจไว้ด้วย
เอ่อใจ พักเรา
มาถึงโรงแรมแล้ว
เป็นไม้อะน่ารักมากเลย ตรงนู้นภูเขาที่เห็นตรงนู้นนะก็คือเป็นเขตของรัสเซียแล้ว ไลฟ์บน เฮ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่คือรองเท้ามันไม่เกาะหรือไง
บ่ายนี้ยังมีเวลาอีกเยอะ คนขับจะพาไปเล่นหิมะ
อันนี้เรามาถึงนา เรามาถึงนาแล้ว เรามาถึงสวนแล้วนะนี่ วิ่งเร็วหาวิ่งเลย
ไกด์หยิบกะละมังมาให้ใบหนึ่งแล้วก็สาธิตวิธีเล่นให้ด้วย
สามสี่ไป
แข่งเลย
ก่อนกลับเข้าที่พัก
นี่คือ
เรามาแวะที่ที่ทำการไปรษณีย์ที่อยู่เหนือสุดของประเทศจีน
ที่ทำการไปรษณีย์ ที่เขาว่าสูงที่สุดในจีนอะ เหนือสุดในจีน
เราลองซื้อโปสการ์ดแล้วก็จะส่งไปที่เมืองไทยดูนะ
อ่าเรียบร้อยกว่าจะส่งได้
มันคือเทียมเย่เนียม
เขาบอกว่า จะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะจะถึงจะส่ง ไปถึงบ้านเรา รอดูแล้วกันว่าจะมาไหม
ตอนเย็นเราออกมาเดินเล่นกันต่อ
อ้าว นี่คืออะไร ย่านนี้มีร้านอาหารคาเฟ่เต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่เปิด น่าจะเป็นเพราะว่าเป็น low season นี่ป้ายบอก ทาง อ้าวแถวนี้ก็ยังมีประติมากรรมหิมะอยู่นะ เอาไว้ <laughs> ฟ้าใสก็แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
สนามเด็กเล่น เราจะเดินลงไปในแม่น้ำนะ ไปดูตรงชายแดน ชายแดนจีนรัสเซีย บริเวณนี้อยู่ในเขตอาร์กติกเซอร์เคิลนะ แต่สองคืนที่เราอยู่ที่นี่แสงเหนือไม่มาเยือนที่นี่เลย
ตรงนั้นก็คือ ตรงนั้นก็คือไปรษณีย์เนาะ
เราก็มาเดินดูแสงไฟในเมืองแล้วกัน
โอ้ถังหูลู่อุ้ยตรงนั้นเปิดไฟแล้วอะก็มีพอมีร้านอาหารร้านขายของเปิดอยู่ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านชาวบ้านหน่อยนะ นี่เขาน่าจะใช้ฟืนกันนะเขาตุนฟืนไว้เต็มเลยอ่ะลานบ้านก็เต็มไปด้วยหิมะ เดี๋ยวรอหิมะละลายก็คงจะเพาะปลูกได้โอ้กับพื้นหิมะอ้าวแสงสีมาแล้วจ้า แสงสียามค่ำคืนเดินไปดูที่ทำการไปรษณีย์ตอนกลางคืนกัน เปิดไฟแล้ว แสงสี อันนี้ก็ไปรษณีย์ที่ทำการไปรษณีย์ยามค่ำคืน
ตอนเช้าเราจะมาเล่นสาดน้ำร้อนกันตรงลานนี้แหละ
สาดน้ำ ดูนะแต่ว่ามันเจ็ดโมงครึ่งแล้วมันจะได้รูปสวยไหมนะ
ตอนนี้กำลังกรอกน้ำร้อนลงไปในหม้อน้อย เช้านี้อุณหภูมิลบสิบเจ็ดองศา
โอ้โอ้
ดูภาพช้ากันต่อไปเป็นการท่องเที่ยวตามโปรแกรม ตรงนี้เป็น scenic spot ของหมู่บ้าน
คือซีนิกสปอตอ่ะดูป้ายก่อนเราจะไปไหนบ้าง
จุดแรกเป็นประติมากรรมน้ำแข็งรูปมังกร
อืมมังกรน้อย กรงเล็บมังกรอืมอืมอ่านไม่ออก <laughs> อันนี้คือพนักงานกวาดสถานที่ อันนี้เราไปทางนี้ Beiji Positioning Square มันคือคอนเซปต์ช้อนเสี่ยงทาย อ๋อ เมื่อกี้นะ ถ้าเรานั่งม้ามาก็จะเป็นแบบนี้ จุดนี้คือป่าสน เขาบอกว่าให้มาสูดอากาศใต้ป่าสน มีสนามเด็กเล่นเล็กๆ มีอ่ะ มีจุดให้ถ่ายรูปเนาะ เก้าอี้ยักษ์ และเขียวๆนี่คืออะไร อ่ะ ตรงนี้ก็คือจัตุรัสแห่งความรัก มีซุ้มหัวใจ ชิงช้า รูปปั้นชายหญิง แม่น้ำและภูเขา แล้วก็มาถึงตรงนี้
จุดสุดท้ายมีประติมากรรมรูปร่างสวยแปลกตา อากาศเย็นมากๆ มีน้ำแข็งเกาะที่ขนตาและขนคิ้วด้วย ต่อไปขับรถออกมานิดนึง
เข้าอ๋อ
จะเป็นบ้าน Santa คลอส
ผ่านประตูมาแล้วนะ ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วคนละหกสิบหยวน
เขาบอกว่าเราจะได้เจอ Santa คลอสที่นี่นะ
ไปหา Santa กัน คือโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานของ Santa คลอส บ้าน Santa ที่ทำงานที่ทำงานอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำน้ำแข็งกัน อ่ะ เข้าไปนะ แต่อันนี้บ้านน่ารักจัง อ๋อ นี่ไง snow ไวท์ snow ไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
ออกจากหมู่บ้านนี้ไปต่อที่ลานสกีที่อยู่ข้างๆกัน ครั้งแรกยังงงสนามอยู่ก็ลุกล้มลุกคลุกคลานกันนิดนึง ต่อไปก็ดีขึ้น เย็นก็กลับมากินอาหารที่ที่พัก ที่นี่ทำอาหารอร่อยใช้ได้ รสชาติเหมือนอาหารไทยเลยแต่มันไปหน่อย เจ้าของที่พักและคนขับรถอัธยาศัยดีมาก เช้านี้เราเก็บของขึ้นรถกันเลย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวโค้งแรกของแม่น้ำหลงเจียงก่อน แล้วก็ไปขึ้นเครื่องกลับ Harbin ต้องจ่ายค่าเข้าอีกแล้ว คนละร้อยสิบหยวน ต้องนั่งรถบัสเข้าไป จุดแรกรถจอดให้ชมแม่น้ำและก็ชายแดน นั่งรถต่อไปจุดที่สอง ก็จะเป็นจุดหมายปลายทางและ และเนี่ยก็คือบันไดที่เราจะต้องปีนขึ้นไปจุดชมวิว ป้ายบอกว่า หนึ่งพันห้า ขั้น ขึ้นมาระยะหนึ่งก็เริ่มเห็นโค้งแม่น้ำแล้ว สู้ต่อไปจ้า ในที่สุดก็ปีนขึ้นมาจนเกือบถึงยอดแล้ว แล้วก็เห็นโค้งแม่น้ำเต็มๆ อ่ะ ดูกันอีกที ให้สมกับที่ปีนขึ้นมาขนาดนี้ เห็นโค้งทางด้านหลังนู้นด้วย จบโปรแกรม ตอนนี้ต้องรีบไปขึ้นเครื่องแล้ว แต่ระหว่างทางคนขับยังพาแวะ ถ่ายรูปที่ป่าต้นเบิร์ดสีขาวด้วย
หมีหมี
สวยมาก ขาวไปหมดเลย แล้วก็มี prop เป็นรูปปั้นหมีให้ด้วย
สนามบิน Mohe เดี๋ยวเราจะบินกลับ Harbin แล้วนะ อันนี้ รถคนขับรถ ดูแลดีมาก
พวกเราเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนเครื่องแล้ว แต่เครื่องก็ไม่ขึ้นสักที สักพักก็มีประกาศให้ลงจากเครื่อง
อืม
สรุปว่า flight cancel
เที่ยวบินยกเลิกต้องมานอนในโม่เหอคืนนึง
แล้วก็ทางสายการบินจะจัดโรงแรมให้เราพัก
แล้วไม่รู้ยังไงเลยพรุ่งนี้จะได้กลับไหม
พรุ่งนี้เขาถึงจะบอกอีกทีว่า จะได้ไปไหมยังไง เครียดเลยตอนนี้เพราะว่าอีกวันถัดไปเราจะต้องขึ้นเครื่องกลับไทย
คุยกับน้องเอ้ยแชทไปคุยกับน้องใช่ไหม
มาถึงโรงแรมแล้ว
คะ
ตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายมาก
ยุ่งวุ่นวายสุดๆ น้ำแข็งกำลังละลาย ย้อยลงมา
ยามเช้าที่เมืองโม่เหอ สายการบินแจ้งมาแล้วว่าวันนี้จะมีไฟทดแทนตอนทุ่มครึ่ง
ตึกรามบ้านช่องที่โรงแรมเอ้ยเมืองดิ
วันนี้ก็เดินเที่ยวในโม่เหอไปก่อน
<laughs> ตึกตัวตึกตัวอาคารที่เมืองนี้ สวย ตรงนี้ที่เราเห็นตึกหลากสี ขายและให้เช่าปะน่ะ นู่นเดี๋ยวเราจะไป อันตรงนั้นนะ Polaris Square ขึ้นบันไดไปอนุสาวรีย์
ตรง Polaris Square เนี้ยอยู่บนเนิน มองไปเห็นตัวเมืองโม่เหอ ชัดเจนสวยเลย
ถ่ายรูปถ่าย
ไม่ได้คุยยัง
ในจอ
ตรงนี้สวนอะไรนะ จงหยางหรือซงหยาง โอ้ เป็นสวนป่าเลยอ่ะ สวนสน อืม
ฝั่งนี้เป็นตึกที่ทำการของรัฐบาล
อ้าว เจอทางเข้าแล้ว สวน ซงหยาง
เดินเล่นดูตึกร้างบ้านช่องไป
ตึกสีเหลืองนี่ก็สวยมากเลย หอ หอรำลึกเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันที่ หก พฤษภา ต้า
และเราก็ต้องไปหาซื้อของนะ เพราะว่าเราจะไม่มีเวลาที่เมือง Harbin อีกแล้ว
อันนี้ขายผลไม้นี่เขาเรียกลูกค้ากันน่าดู เว้ยเว้ย เฮ้ยอันนั้นน่ากินน่ะ สตรอเบอรี่น่ากิน ก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่นี่
ตอนเย็นรถบัสก็มารับไปสนามบินตามเวลา แล้วเราก็ได้บินกลับ Harbin สักที
ได้มานอนโรงแรมในสนามบิน
สะดวกมากเพราะพรุ่งนี้เรามีไฟเช้า มีห้องเยอะเลย จบทริปด้วยความลุ้นหนักมาก แล้วก็ได้บินกลับไทยตามเวลา
ก็ เฮ้ยสบาย
อย่างไรก็ตาม ทริปนี้ดีมาก เล่นหิมะฉ่ำเลย